สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะ เป็น LoveTips ของชาวธาตุน้ำประจำเดือนกรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ชาวธาตุน้ำก็ได้แก่ชาวราศีกรกฎพิจิกมีนนะคะ วันที่เป็นการแบ่งแบบตะวันตกนะ สามารถเข้าไปดูในช่อง description ด้านล่างได้นะคะ อยู่ใต้คลิปนั่นเองเอ่อ LoveTips ก็จะเป็นคำแนะนำหรือว่าเป็นทิปอะไรพิเศษจากจักรวาลและเทวดานางฟ้าทั้งหลายนะคะ ที่อยากจะส่งถึงทุกคู่ความสัมพันธ์เลยนะ อยากให้คู่ความสัมพันธ์นี้มีความเข้มแข็ง แล้วก็สามารถที่จะมีภูมิคุ้มกัน แล้วก็มีความสัมพันธ์ที่อบอุ่นในระยะยาวนะคะ ก็เราก็มาสร้างความเข้มแข็งร่วมกันเหมือนเดิมนะ วันนี้รูปลักษณ์อาจจะดูแปลกไปหน่อยนึงนะคะ เพราะว่าอยู่นอกสถานที่แต่ผู้อ่านก็จะพยายามทำเต็มที่เหมือนเดิมนะคะ <laughs> แล้วเดี๋ยวเราก็จะกลับมาสู่โหมดเดิมในเร็วๆนี้นะ ในช่วงหยุดยาวนะ ก็จะเปลี่ยนสถานที่นิดนึงนะคะ โอเค เรามาดูนะ ชาวธาตุน้ำในช่วงกรกฎาคมนะคะ ชาวธาตุน้ำสัญญาณมาแบบอารมณ์เต็มมากนะ ชาวธาตุน้ำตัวคุณเองเนี่ยมันเหมือนมีความตั้งใจหลายๆอย่างที่ชัดเจนมากขึ้นในเรื่องของความสัมพันธ์นะ เช่นเริ่มมองถึงความมั่นคง เริ่มมีมีสัญญาณการสื่อสารทางไกลในเรื่องของ อยากมีครอบครัวที่อบอุ่น อยากแต่งงาน หรือว่ามีแผนที่จะ มีความตั้งใจหรือมีแผนที่ชัดเจนมากขึ้นนะ ในเรื่องของความสัมพันธ์อะไรประมาณอย่างนี้ว่าเราจะทำยังไงหรือจะพัฒนาความสัมพันธ์นี้อย่างไรให้มีความสุขมีความอบอุ่นมากขึ้นนะ แล้วมันเหมือนมี helper of emotion คือมีสัญญาณของการขอแต่งงานด้วยล่ะ <laughs> มันมีสัญญาณว้าวมากๆว้าวแอบกรีดยาวๆนะคะ มีสัญญาณของการเหมือนอยากแต่งงานนะ การขอแต่งงานความตั้งใจและเริ่มที่จะสตาร์ทเหมือนประมาณว่า เอ่อ เหมือนมีความตั้งใจกำลังยังไม่ออกตัวว่างั้นเถอะยังไม่ออกตัวแรงมากนะ <laughs> แต่มีความตั้งใจชัดเจน inner strength มาดีมากนะคะ คือมีการตัดสินใจที่ชัดเจนมีพลังข้างใน สมดุลภายในของชาวธาตุน้ำดีขึ้นมากเลยนะ หลังจากที่ผ่านการเยียวยามาระยะยาวเลยนะ ชาวธาตุน้ำ <laughs> ตอนนี้พลังดีอะพลังดีนะคะ คนคนนั้นของชาวธาตุน้ำในความสัมพันธ์นะคะ มันจะเกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่พลิกผันในชีวิตของเขา เนื่องจากว่าการพลิกผันนี้จะเป็นการพลิกผันที่สวยงามมากเลยนะคะ เพราะว่า มันเหมือนกับ เขาได้ตัดสินใจแล้ว และมันจะมีการพลิกผันของชีวิตไปสู่ โอ้โห ชีวิตที่มั่นคงสมบูรณ์ มีครอบครัว มีลูก มี เอ่อ เรียกว่าแบบทุกมิติอะ ทั้ง เอ่อ ทั้งการงานการเงินความรัก ครอบครัวอะไรเงี้ย ออกมาสมบูรณ์มากเลยนะ ออกมาสวยมากๆเลยนะคะ คือเขามีความตั้งใจมากๆ แล้วก็พลังของเขาเนี่ยเป็นพลังของการสร้างสรรค์อะ เป็นการสร้างสิ่งที่ เอ่อ หมายถึงว่าร่วมกันสร้างอะ มันเป็นพลัง คือเหมือนชาวธาตุน้ำมีความมุ่งมั่นตั้งใจด้านนี้มากขึ้น คู่ของคุณก็มีความตั้งใจที่จะทำให้ความฝันนี้สำเร็จ มันมีสัญญาณของการ take action น่ะ คือของฝั่งเขาเนี่ย ฝั่งคู่ในความสัมพันธ์เป็นคนที่มีการ take action ในเรื่องความสัมพันธ์ดีมากเลยนะคะ พลังดีมาก พลังดีมาก ว้าว ว้าว ผู้อ่านถาม Romance Angel Romance Angel ออกมาเลยว่า เอ่อ มันมีสัญญาณอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับครอบครัว ที่จะต้องมีการเยียวยาหรือมีการคุยกัน มีการ เอ่อ มีการคุยกันเรื่องของครอบครัวประเด็นอะไรบางอย่างนะ แต่ด้วยสิ่งนี้คนคนนี้ที่อยู่ในความสัมพันธ์เนี่ย เอ่อ เหมือนคุณทั้งคู่จะร่วมมือกันเพื่อจะทำให้ อ่า การเยียวยาหรืออะไรก็ตามในเรื่องครอบครัวเนี่ยคลี่คลายไปได้ด้วยดี แล้วก็ออกมาสวยมาก เพราะว่ามันจะเกิด มันจะ มันจะเกิดสัญญาณของความพยายาม make the effort เพื่อทำให้ความรักนี้ เอ่อ มีความมั่นคงเข้มแข็งมากขึ้นนะคะ เพราะว่าสัญญาณ True Love ขึ้นน่ะ ว้าว คือคุณทั้งคู่ได้เรียนรู้ถึงคำว่ารักแท้แล้วว่าคืออะไร มีสัญญาณ True Love ขึ้นกรี๊ดกรี๊ดยาวๆ มีสัญญาณ trust ความเชื่อใจเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมมากๆเลยในคู่ความสัมพันธ์นะคะ ดังนั้นตอนนี้คือเหมือนกับคุณทั้งคู่กำลังพยายามที่จะทำให้ภาพต่างๆหรือสิ่งต่างๆที่มีอยู่ในความสัมพันธ์เนี่ยเป็นความจริงนะ มีสัญญาณการ take action ความพยายาม แล้วก็มีเรื่องของการ เหมือนต้องมีการจัดการหรือมีการทำอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับครอบครัว แล้วจะทำให้สิ่งนั้นสำเร็จนะ เพราะว่าสัญญาณออกมาสวยมากๆเลยนะคะ มีสัญญาณของครอบครัวที่อบอุ่นในอนาคตนะ ว้าว ทีนี้ผู้อ่านก็ถามปาฏิหาริย์แห่งธรรมชาตินะคะ โอ้ ปาฏิหาริย์แห่งธรรมชาติแนะนำชาวธาตุน้ำไว้ว่า ช่วงเวลาพักใจของคุณเนี่ย เรื่องราวอะไรบางอย่าง มันเป็นเหมือนกับการพักใจของคุณ มันเป็นการพักใจจากเรื่องราวในอดีต เพื่อที่จะ complete completion อะไรบางอย่าง ให้จบเรื่องราว ในอดีต เรื่องราวนั้นเป็นเรื่องราวคือสิ่งที่คุณต้องเจอมีค่ามากขึ้นหมายความว่ามันเป็นเรื่องราวที่คุณจะต้องเจอเพื่อเรียนรู้ในเรื่องของความรักนะคะ
ช่วงเวลา
การพักใจการแบบเหมือนการเรียนรู้ค่อนข้างใช้ระยะเวลาหนึ่งนะ ตอนนี้มันจะมีสัญญาณที่ดีมากในความสัมพันธ์ คือมันจะเหมือนมีสายฝนเข้ามาชะล้างเรื่องราวต่างๆนั้นออกไป ทำให้คุณเรียนรู้ภาพทุกอย่างมันจะชัดเจนและสวยงามมากขึ้นนะ คุณจะเรียนรู้เรื่องของความรักมากขึ้น True Love ขึ้น คุณจะเรียนรู้ว่าความรักแท้ที่คุณทั้งคู่เนี่ยพยายามทำร่วมกันเพื่อให้อีกฝ่ายเนี่ยมีความสุข มีความสมบูรณ์ มีความอบอุ่นในชีวิตคืออะไร คุณต้องเรียนรู้สิ่งนั้นแล้ว เพราะว่าภาพของการเรียนรู้ภาพของการความฮึกเหิม หรือว่าอะไรก็ตามที่ผู้อ่านเห็นพลังออกมาสวยมากๆ ต้องบอกว่าสวยมากนะคะ <laughs> ว้าวมาก ว้าว ว้าวอีกแล้วนะคะ ชาวธาตุน้ำพลังดีขึ้นเยอะเลยนะ ผู้อ่านถาม The Eyes of Universe นะคะ ว้าว The Eye บอกว่านะตอนนี้อะไรที่คุณ เอ่อ prayer อะไรที่คุณสวดมนต์ขอพร หรือว่าขอให้เกิดปาฏิหาริย์แห่งชีวิตในเรื่องของความรัก ณ ตอนนี้เหมือนจักรวาลได้รับรู้และนำสิ่งนั้นเข้ามาในชีวิตคุณแล้วนะ สัญญาณ True Love ก็ขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็อะไรบางอย่างที่คุณต้องเรียนรู้ก็คือความสงบในหัวใจของคุณนะ ความสุขความสงบและความรักนะ เมื่อคุณเลือกความรักและคุณมีศรัทธาในความรักอีกครั้งหนึ่งว่าตัวคุณเองมีความมั่นใจว่าคุณจะได้รับความรักครั้งนี้และคุณเหมาะสมมากที่สุด คุณมีศรัทธาของความรัก คุณก็จะนำความสงบสุข ความเหมือนความสุขในหัวใจของคุณเข้ามาได้ แล้วคุณจะเรียนรู้ว่ามันเหมือนประสบการณ์อะไรต่างๆ มันจะเกิดเป็นเหมือน The Teacher of Love อะ เป็นครูในเรื่องของความรักสำหรับให้ชาวธาตุน้ำได้เรียนรู้ แล้วก็ตอนนี้คุณจะได้ค้นพบ True Love ของคุณแล้วว่าสิ่งนั้นคืออะไร แล้วคุณจะดำเนินชีวิตคุณต่อไปนะ มันต้อง move on ไปข้างหน้าด้วยพลังที่สวยมาก ทั้งความมีความศรัทธาในความรักนะ แล้วก็มีความสงบ มีความสุขในหัวใจอย่างมากด้วยนะคะ โอเคค่ะ ผู้อ่านก็ขอส่งต่อพลังบวกนะคะ จากจักรวาลและเทวดานางฟ้าทั้งหลายนะคะ ให้กับชาวธาตุน้ำนะคะ ก็ขอให้รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ยังไงเราเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ